มาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นโดยไม่ต้องใช้ใบตองใช้หม้อของเรานี่แหละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน1กำมือแช่น้ำก่อนเลยอันดับแรกเพราะเราจะแช่ 10-15 นาทีเนาะข้าวมันจะได้นิ่มนิดนึงเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องเราค่ะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ ใครชอบใส่เยอะก็ใส่ได้นะคะ ตะไคร้คือสมุนไพรมันหอมทุกคน อันนี้เราจะใช้แค่2หัวเนาะ เราก็หั่นนะคะ อันนี้เราก็จะใช้หอมแดง เครื่องแกงเราคือถ้าเราใส่เอาจริงถ้าคนชอบสมุนไพรหรือเครื่องแกงเนาะก็จะใส่เยอะอย่างเราชอบเครื่องแกงเราก็จะใส่เยอะ อันนี้ตามปริมาณคุณชอบนะคะ อันนี้ก็จะใส่หอมแดงก็จะมีกระเทียมนะคะ ทุกคน คือเราก็จะแกะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำพวกนี้ค่ะ ไปตำใครมีใครตำก็ตำได้ ใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้แล้วแต่สะดวกเลย แต่ก็จะเป็นปั่นแบบหยาบเนาะไม่ได้เอาละเอียดเนาะไม่งั้นมันจะแบบ ความรู้สึกเราเราจะปั่นไม่ละเอียดมันจะได้อรรถรสมากกว่านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นต้นหอมเนาะเราก็จะหั่นไว้ใส่มากใส่น้อยตามความชอบเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมหมูสามชั้นไว้นะคะ ทุกคนใส่มากใส่น้อย อันนี้คือความชอบล้วนๆเลย นะคะ ที่จริงมันต้องมีใบแมงลักด้วย ซึ่งวันนี้เราไม่มีใบแมงลักเนาะเราก็จะไม่ใส่ใส่ตามที่มีเครื่องไม่ครบมันก็อร่อยได้ทุกคน เพราะเราดูแต่ละคนทานรสชาติไม่เหมือนกันเราเตรียมของแล้วนี่ค่ะ เราก็จะมาปั่นเนาะจะตำก็ได้ไม่ซีเรียสนะคะ ทุกคนจะตำจะปั่นอะไรได้หมดเลยนี่นะคะ เราก็จะนำเครื่องลงไปปั่นปั่นหยาบนะคะ ทุกคนนี่นะคะเราปั่นเรียบร้อย เราก็จะ มาเตรียม หน่อไม้อันเนี้ยครึ่งกิโลนะคะ500 กรัมก็จะมีน้ำใบยะนาง แล้วเราก็จะเอาเครื่องที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะ ทุกคนมาใส่เตรียมไว้ อันนี้คืออย่าเพิ่งติดไฟนะคะ อันนี้คือเราจะปรุงเครื่องเตรียมเครื่องก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเอาข้าวสาร มาปั่นนะคะ ทุกคน ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ตำได้ค่ะตำก็จะให้มันละเอียดไม่ต้องละเอียดแบบเหลือให้มันเป็นเม็ดเล็กๆทุกคนประมาณนี้นะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวทำให้น้ำเรามันข้นมันเหนียวนะคะ ทุกคน เราก็จะใส่เข้าไปนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นเราจะมาปรุงก่อนเราก็จะใส่ผงนัวนะคะ ประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ปลาร้าไป2ทัพพีครึ่งใครไม่กินปลาร้าใส่น้ำปลาได้ใส่เกลือได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำหมูลงไปค่ะ นำหมูลงไปคลุกนะคะ ทุกคนแล้วก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้มันเข้ากันนะคะ ทุกคนเราเมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว เราก็เริ่มจุดไฟนะคะ ตั้งไฟได้แล้วช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็หมั่นคนนิดนึงเนาะเพราะว่าข้าวเหนียวอะค่ะ เดี๋ยวมันจะไปกองที่ก้นแล้วหม้อจะไหม้นะคะ ทุกคนอันนี้เราต้องหมั่นคนเรื่อยๆเนาะเพราะว่ารอให้น้ำมันงวดมันแห้งลงไปทุกคนความเหนียวมันจะโผล่ขึ้นมานะคะ นี่ก็ค่ะเราก็หมั่นคนหมั่นคนไปเรื่อยอันนี้คือเราใช้กระทะ แบบดีเนาะมันก็เลยจะไม่ติดกระทะถึงเราไม่คนมันก็ไม่ติดแต่ถ้าเป็นหม้อแบบบ้านเราทั่วไปอะติดกระทะแน่นอนค่ะติดแบบติดก้นหม้อเนาะมันจะไหม้แล้วพอเราหมั่นคนเสร็จแล้วนะคะพอน้ำมันเริ่มงวดลงเนาะมันก็จะเหนียวแล้วเราก็เริ่มใส่ผักลงไปค่ะที่เราเตรียมไว้ไม่มีใบแมงลักทุกคนเสียดายมากวันนี้ไม่มีลืมซื้อมาก็โอเคมีอะไรก็กินอันนั้นแหละหลังจากนั้นนะคะเราก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะทุกคนเพื่อให้ผักมันสุกเนาะชิมรสชาติ ได้รสชาติตัวเองหรือยังถ้าไม่ได้ก็ เติมเข้าไปอยากแบบกินรสชาติแบบไหนเติมเข้าไปเลยค่ะนี่นะคะทุกคนมันก็จะมีถ้ามีลูกโดดก็ใส่ได้เนาะอันนี้เราไม่มีนะคะพริกกะเหรี่ยงค่ะมันพริกเหลืองๆแดงๆเขียวๆมันจะเพิ่มสีสันนะคะทุกคนและหลังจากนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปอีกค่ะใบมะกรูดเนี้ยจะช่วยชูความหอมเนาะมันจะหอมทุกคน อันนี้เป็นภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะตักใส่จานตักใส่จานเสร็จไม่มีอะไรมากทุกคนข้าวเหนียวร้อนๆหม่ำได้เลยค่ะทุกคนอยากบอกว่ามันแซ่บมากต้องลองเอาไปทำดู
มาเด้อจ้า
วิธีนี้ง่ายมากทุกคนไม่ต้องใช้ใบตองเนาะมันหายากก็ไม่นี่หรอกแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็หาง่ายอยู่